เอส ไอ ที Station สวัสดีครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนชื่อแก้ไขชื่อในชื่อกลุ่มของ Line กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชัน Line ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการแก้หรือเปลี่ยนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของกลุ่ม Line ที่เราจะต้องการเปลี่ยนกันได้เลยครับ หลังจากเข้ามาแล้วก็ให้เราเข้าไปยังในส่วนของการตั้งค่านะครับ ที่เป็นขีดสามขีดด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู ที่เขียนว่าตั้งค่าอื่นๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างสุดกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าอื่นๆกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ คลิกไปที่ส่วนของชื่อกลุ่ม ที่อยู่ตามลูกศรสีเหลืองชี้กันได้เลยนะครับ ก็ให้เราคลิกชื่อกลุ่มกันลอดครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของชื่อกลุ่มกันแล้วนะครับ ก็จะมาในขั้นตอนถัดมานะครับ โดยในขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนชื่อแก้ไขชื่อกลุ่มของเรากันนะครับ ก็ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการแก้ไขชื่อกลุ่มนะครับ ก็โดยที่ผมจะแก้ไขชื่อเป็นชื่อชื่อนี้กันนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบในส่วนของชื่อกลุ่มกันเสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไป ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของด้านเมนูด้านล่างนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของบันทึกกันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะกลับเข้ามายังหน้าชื่อเอ่อก็ยังกลับเข้ามาในส่วนของแชท Line กลุ่มของเรากันนะครับ เมื่อเรากลับมายังในส่วนของแชท Line กลุ่มของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของชื่อ Line กลุ่มของเรานะครับ ก็ได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีแจ้งอยู่สองส่วนนะครับ ก็จะเป็นชื่อกลุ่มนะครับ ก็แล้วก็จะมีส่วนของแชทข้อความจากระบบนะครับแชทแจ้งมาว่าเราได้ทำการเปลี่ยนชื่อกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนชื่อแก้ไขชื่อกลุ่มใน Line นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เอส ไอ ที Station นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ